สวัสดีค่ะ นักศึกษาชื่อนางสาววชิรญา ธุรพันธ์ รหัสนักศึกษา 6403400026 นักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยสยาม วันนี้นะคะจะมาสาธิตการตรวจร่างกายให้กับผู้ป่วย เพื่อประเมินความผิดปกติ และปัญหาสุขภาพร่างกายที่ตรวจพบได้ค่ะ
อุปกรณ์ในการตรวจร่างกาย 1. สฟิงโมมาโนมิเตอร์ 2. สเตทโตสโคป 3. เทอร์โมมิเตอร์ 4. ไม้กดลิ้น 5. ไฟฉาย 6. เข็มปลายแหลม 7. ก๊อซ 8. ยาดม 9. ดินสอปลายทู่ 10. ไม้เคาะเข่า 11. ส้อมเสียง 12. ยาหม่อง 13 เกลือ
สวัสดีค่ะ เป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 2 ชื่อนางสาววชิรญา ธุรพันธ์ ไม่ทราบว่าคนไข้ชื่ออะไรคะ
ชื่อกันดาค่ะ
วันนี้ขออนุญาตตรวจสุขภาพให้คุณกันดาเพื่อประเมิน
ลักษณะทั่วไป ผู้ป่วยเพศหญิงผมยาว แขนขาเคลื่อนไหวได้ปกติ สีหน้ายิ้มแย้ม พูดจาไพเราะ การแต่งกายสะอาดเรียบร้อย ประเมินสัญญาณชีพ Temperature 37 องศาเซลเซียส Pulse 80 beat per min Respiratory rate 24 beat per min Blood pressure 110 70 ผิวหนังผู้ป่วยสีผิวขาวเหลือง ไม่พบผื่น ไม่มีจุดจ้ำเลือด การคลำอุณหภูมิปกติ ความชุ่มชื้นผิวดี เล็บดูสั้นสะอาด ไม่มีรอยโรค ไม่มี splinting cupping finger ศีรษะจากการดู ลักษณะปกติ ศีรษะตั้งอยู่กึ่งกลางลำคอ การคลำ คลำไม่พบก้อน ไม่พบบริเวณกดเจ็บ หนังศีรษะไม่มีการหลุดลอก เส้นผมเงามีน้ำหนัก ใบหน้าทั้งสองข้างสมมาตรกัน ไม่บวม ไม่มีรอยโรค คลำไม่พบก้อน ไม่พบบริเวณกดเจ็บ เคาะบริเวณ frontal sinus maxillary sinus ไม่พบบริเวณที่กดเจ็บ การทดสอบเส้นประสาทคู่ที่ 5 ให้ผู้ป่วยขบฟัน เอียงหน้าต้านแรง ทดสอบเส้นประสาทคู่ที่ 7 ให้ผู้ป่วยเลิกคิ้ว หลับตาปี๋ ทำปากจู๋ เป่าลมแก้มป่อง ตา ขนคิ้วทั้งสองข้างกระจายตัวสม่ำเสมอ หนังตาสองข้างสมมาตรกัน ทาบสนิทกับลูกตา ไม่มี entropion ectropion การทดสอบของเส้นประสาทคู่ที่ 2 ผู้ป่วยสามารถบอกได้มืออยู่ตำแหน่งใดของลานสายตาปกติ การทดสอบเส้นประสาทคู่ที่ 3 4 6 Eye Convergence การลู่เข้าออกของลูกตา Extraocular Movement ไม่มีการกระตุกของลูกตา Six Cardinal มองตามการเคลื่อนไหวได้ทุกตำแหน่ง จมูก ภายนอกสมมาตรดี ปีกจมูกไม่บาน ไม่เอียง ไม่มีรอยโรค ภายในไม่มีสารคัดหลั่ง ไม่มีก้อน มีผนังเซปตัมกั้นอยู่ตรงกลาง ทดสอบเส้นประสาทคู่ที่ 1 ให้ผู้ป่วยหลับตา ผู้ป่วยสามารถบอกกลิ่นได้ ปาก สมมาตรสีชมพูไม่มีรอยโรค การตรวจเส้นประสาทคู่ที่ 9 ให้ผู้ป่วยร้องอา การดูการเคลื่อนไหวเพดานอ่อน Gag reflex ให้ผู้ป่วยชิมเกลือ สามารถบอกรสได้ การทดสอบเส้นประสาทคู่ที่ 10 โดยนำไม้กดลิ้นมาวางไว้บริเวณโคนลิ้นของผู้ป่วย มีการขย้อน การทดสอบเส้นประสาทคู่ที่ 12 ดูการเคลื่อนไหวของลิ้น หู สมมาตรกันอยู่ในแนว occiput line ไม่มีรอยโรคทั้งสองข้าง คลำ ไม่พบก้อนทูม กดไม่เจ็บ รูหู ภายในหูไม่มีขี้หู สิ่งคัดหลั่ง การอักเสบของรูหูทั้งสองข้าง การทดสอบเส้นประสาทคู่ที่ 8 ขยับนิ้วถูกัน ผู้ป่วยสามารถได้ยิน การทดสอบการได้ยินด้วยส้อมเสียง ผู้ป่วยได้ยินเสียงทั้งสองข้าง คอ ดูสีผิวรอยโรคเทเคียอยู่กึ่งกลางลำคอ ไม่เอียง การคลำ การคลำไม่พบก้อน โดยใช้มือหนึ่งข้างดัน อีกหนึ่งข้างคลึง โดยให้ผู้ป่วยกลืนน้ำลาย ต่อมไทรอยด์ปกติ การฟัง ฟังบริเวณ carotid artery Jugular vein ไม่พบเสียงวุ้ย การตรวจ lymph node คลำบริเวณ Preauricular lymph node Postauricular lymph node Submental lymph node Submaxillary lymph node Tonsillar lymph node Occipital lymph node Superficial lymph node Deep cervical lymph node Posterior cervical lymph node Supraclavicular lymph node ไม่พบก้อน การตรวจเส้นประสาทคู่ที่ 11 สู้แรงยกไหล่ต้านแรง หันหน้าสู้แรงได้ ท่าในการดู ให้ผู้ป่วยนั่งห้อยแขนทั้งสองข้างไว้ข้างลำตัว ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ เท้าเอว โน้มตัวไปข้างหน้า ไม่พบการดึงรั้งของเต้านมทั้งสองข้าง การคลำมีทั้งหมด 3 ท่าคือ 1. ท่าก้นหอย 2. ท่าแนวดิ่ง 3. ท่าดาวกระจาย การคลำไม่พบก้อน การตรวจ Axillary Lymph Node คลำบริเวณ Anterior Posterior Central Lateral ของทั้งสองข้าง ไม่พบก้อน ไม่พบการกดเจ็บ ช่องทรวงอกและปอด ดูรูปร่างไม่มีอกบุ๋ม อกถังเบียร์ อกไก่ ไม่มีการดึงรั้ง หรือการโป่งพองของกล้ามเนื้อระหว่างช่องซี่โครง ไม่มีรอยแผลเป็น อัตราการหายใจ 20 ครั้งต่อนาที Diameter Anterior Posterior ต่อ Lateral 1:2 คลำไม่พบก้อน ไม่มีบริเวณกดเจ็บ Respiratory Auscultation ทรวงอกขยายตัวเท่ากันทั้งสองข้าง Tactile Fremitus ปอดสั่นสะเทือนเท่ากันทั้งสองข้าง กดปอดทั้งสองข้างของผู้ป่วยไว้ ให้ผู้ป่วยร้องอา ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ปอดสั่นสะเทือนเท่ากันทั้งสองข้าง การเคาะ เคาะตามโลบของผู้ป่วยทั้งสองข้าง ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จะได้ยินเสียงโป่งทั้งสองข้าง การฟัง ฟังตามโลบทั้งสองข้าง ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง Lung clear ไม่พบเสียงผิดปกติ หัวใจ จากการดูไม่พบ Bulging Heaving การคลำ คลำ Apex Beat คลำทั้งสอง Area ไม่พบ Thrill การฟังไม่พบเสียงหัวใจที่ผิดปกติ ไม่มี Murmur โดยฟังบริเวณ Aortic Area Pulmonic Area Tricuspid Area และ Mitral Area โดยได้เพาอยู่ที่ 80 beat per min ท้อง ดูสีผิว ไม่มีรอยแตก สมมาตร ไม่มีรอยโรค ไม่มี Spider nevi สะดือ ไม่มีการอักเสบบวมแดง ไม่มีสิ่งคัดหลั่ง ไม่มี Umbilical hernia ฟังทั้งสี่ quadrant ฟังเสียง bowel sound ได้ 10 beat per min การเคาะ เคาะทั้ง 4 quadrant จะได้ยินเสียง tympany ทั่วๆท้อง การคลำ คลำทั้ง 4 quadrant ไม่พบก้อน ไม่มีบริเวณกดเจ็บ ไม่มี rigidity guarding หลัง ดูแนวกระดูกสันหลังโค้งคอ โค้งหลัง โค้งเอว คลำ แนวกระดูกตั้งแต่ต้นคอจนถึงก้นกบ ไม่มีหลังคด เคาะ ทุบเบาๆบริเวณ costovertebral angle ไม่พบการกดเจ็บ แขน ดูไหล่ ศอก ข้อมือ ข้อนิ้ว รูปร่างปกติ ไม่มีข้อบวม ไม่มีรอยโรค คลำ คลำบริเวณไหล่ ศอก ข้อมือ ข้อนิ้ว ไม่มีกดเจ็บ ไม่พบก้อนทั้งสองข้าง การทดสอบ shoulder joint ให้ผู้ป่วยชูมือขึ้นเหนือศีรษะ ลดมือประสานกันไว้ท้ายทอย ลดมือไขว้หลัง ลดมือไว้ข้างลำตัว กางแขนออก ไขว้แขนไว้ด้านหน้า การทดสอบ elbow joint เหยียดข้อศอก งอข้อศอก วางข้อศอกไว้ชิดลำตัว บิดแขนออก บิดแขนเข้า การทดสอบ wrist joint ให้ผู้ป่วยกระดกมือขึ้นลง เอียงซ้าย เอียงขวา หมุนมือเข้าออก การทดสอบ finger joint ให้ผู้ป่วยกำมือ แบมือ ขา การดู ดูจากข้อสะโพก ข้อเข่า ข้อเท้า รูปร่างปกติ ไม่มีข้อบวมแดง ไม่มีรอยโรค คลำ ข้อสะโพก ข้อเข่า ข้อเท้า นิ้วเท้า ไม่พบก้อน ไม่มีบริเวณกดเจ็บ การทดสอบ hip joint ให้ผู้ป่วยงอเข่าชิดอก เหยียดขาราบ กางขาออก หุบขาเข้า การทดสอบ knee joint ให้ผู้ป่วยงอเข่าชิดก้นทั้งสองข้าง เหยียดขาราบ ทดสอบ ankle joint กระดกปลายเท้าขึ้นลง เอียงซ้าย เอียงขวา หมุนเข้าออก Feet joint ให้ผู้ป่วยงอนิ้วเท้าเข้า เหยียดนิ้วเท้าออก ให้ผู้ป่วยหลับตา ใช้ดินสอปลายทู่ เข็มปลายแหลม ผู้ป่วยสามารถบอกได้ว่าเป็นปลายทู่หรือปลายแหลม การทดสอบรีเฟล็กซ์โดยเคาะบริเวณไบเซ็ป บริเวณข้อศอกด้านใน ไตรเซ็ปรีเฟล็กซ์ ให้เคาะบริเวณเหนือข้อศอก 2 finger break Knee reflex ให้เคาะบริเวณใต้กระดูกสะบ้า การทดสอบ plantar reflex หรือ Babinski sign ใช้ค้อนยางกรีดฝ่าเท้าจากส้นเท้าไปนิ้วก้อยแล้วโค้งไปหานิ้วหัวแม่เท้า การทดสอบ Nervous System การทรงตัวให้ผู้ป่วยเดินต่อเท้า ผู้ป่วยสามารถเดินได้โดยไม่เซ การทดสอบ Coordination Nose to Finger นิ้วชี้แตะจมูกของผู้ป่วยก่อน ค่อยใช้นิ้วแตะนิ้วของผู้ตรวจในตำแหน่งต่างๆได้